โมเขียวทีวี โมเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายทำให้สุขภาพดีคือ สบาย เบากาย มีกำลังเป็นอยู่ผาสุข รายการต่อไปขอเชิญทุกท่านมาร่วมเบิกบานฝึกลมหายใจ บริหารปอด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ต่อด้วยมาร์ชแพทย์วิถีธรรม บริหารหัวใจ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต จากนั้นกดจุดลมปราณและโยคะกายบริหารที่ถูกต้องเพื่อปรับสมดุลร่างกาย ระบบย่อยอาหาร กล้ามเนื้อและทางเดินหายใจ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ